ฟิลิปปินส์เนี่ยมาในแผน 4-1-2-3 นะครับก็เป็นนักเตะที่คุ้นเคยกับหญ้าเทียมอยู่แล้วนะครับนัดที่เอาชนะอินโดนีเซียได้เนี่ยก็พวกเขาก็ผ่านหญ้าเทียมมาเนี่ยแหละครับที่สนามบ้านตัวเอง ส่วนไทยเนี่ยมาในระบบ 4-1-4-1 นะครับตัวจริงเนี่ยเปลี่ยนจากมิเกลสันครับแบ็คขวาเป็นสุพนันแล้วก็แบ็กซ้ายวันนี้ใช้ทิตาธรนะครับส่วนคู่เซนเตอร์วันนี้ใช้โจนาธานเข็มดียืนคู่กับสริงคารครับเป็น2คนที่มีความเร็วความคล่องนะครับที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นตัวหลักหมดเลยนะครับของทีมชาติไทยนะธีรเทพป้อมพันธ์นะครับพีระดลฉ่ำรัศมีกัปตันทีมนะครับแล้วก็อัครพงศ์ครับรวมถึงฝั่งซ้ายเนี่ยวันนี้ใช้เป็นสุภโชคสารชาติแทนเสกสรรนะครับหน้าเป้าก็เป็นพาทริกนะครับขวาก็เป็นสุพนัทเหมือนตาก็เริ่มเกมมาเนี่ยไทยจะบอกว่าช่วงต้นเกมค่อนข้างอึดอัดนะครับเนื่องจากต้องปรับตัวอยู่หลาย10นาทีพอสมควรครับ20นาทีแรกเนี่ยไทยเรายังปรับตัวไม่ได้เลยกับจังหวะเกมจังหวะบอลรูปแบบการเล่นนะครับการยืนตำแหน่งการพลิกตัวซึ่งมันยากมากนะครับในการเล่นหญ้าจริงแล้วพลิกมาเป็นหญ้าเทียมโดยทันทีเนี่ยเพราะว่ามันต่างกันเยอะนะครับกับนักฟุตบอลอาชีพนะครับนาทีที่ 20 ครับฟิลิปปินส์ขึ้นนำทีมชาติไทยครับจากการบุกโต้กลับของฟิลิปปินส์ซานโดรเรเยสเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาพยายามจะแทงทะลุช่องนะครับให้เบอร์ 13 พยายามจะแตะหลบแล้วหาพื้นที่ยิงแต่ยิงไม่ได้ครับโดนบังแล้วก็ นี่ครับเรเยสแต่งเข้าซ้ายแล้วยิงเต็มข้อเลยครับบอลอาจจะไม่ได้โค้งมากแต่ว่าบอลมันพุ่งครับเนี่ยครับเข้าตาข่ายเต็มๆตลอด 20 นาทีที่ผ่านมาเนี่ยฟิลิปปินส์เขาได้เปรียบในเรื่องของจังหวะเกมเยอะมากครับจังหวะการเข้าทำจังหวะการเซตบอลตั้งบอลจังหวะวิ่งพลิกตัวต่างๆเนี่ยฟิลิปปินส์ดูจะช่ำชองมากกว่าทีมชาติไทยเยอะเลยครับเนื่องด้วยจากก็สภาพสนามนี่แหละนะครับหญ้าเทียมพื้นแข็งแข็ง20 นาทีเนี่ยไทยยังจับจังหวะนะครับการวิ่งการเซตเกมของตัวเองไม่ได้เลยนะครับยังดูแบบไม่รู้ว่าจะยืนยังไงนะครับการโต้มาแต่ละทีก็อาจจะยังไม่ได้ผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบอลมันก็จะเด้งๆนะครับดึงดึกเด้งแบบเด้งมากๆแหละครับตกพื้นทีนี้วิ่งสกรูตามแทบไม่ทันเลยพอเล่นไปสักพัก22 นาทีปรากฏว่า VAR ก็ใช้ไม่ได้อีกครับผู้ตัดสินเนี่ยต้องเรียกทั้งโค้ชเรียกทั้งกัปตันทีมมาคุยแบบอธิบายฟังว่า VAR ใช้ไม่ได้ฉะนั้นทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในสนามเนี่ยอยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินทั้งหมดจะล้ำหน้าจะลูกฟาวล์ครับลูกจุดโทษฟรีคิกเตะมุมขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินและไลน์แมนล้วนๆลูกจุดโทษอะไรต่างๆนะครับแฮนด์บอลลูกฟาวล์ใบแดงใบเหลืองขึ้นอยู่กับผู้ตัดสินในสนามและไลน์แมนล้วนๆครับปัญหาที่เข้ามาต่างๆเนี่ยโอ้โหเยอะแยะมากมายเลยคือ VAR เนี่ยศูนย์ของเขาเนี่ยจะอยู่ที่มาเลเซียนะครับจะต้องรับส่งสัญญาณนะครับซึ่งก็ไม่สามารถใช้งานได้ปกติเนี่ยก็ใช้เวลาในการเช็คนานอยู่แล้วนะครับไทยเนี่ยยิ่งเสียเปรียบเข้าไปใหญ่เลยทีนี้เล่นไปสักพักเดียวเนี่ยโจนาธานก็โดนไหล่กระแทกกรามบาดเจ็บครับก็ถือว่าอันตรายนะครับจังหวะแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าจังหวะปะทะ 50-50 ไม่มี VAR เนี่ยโอ้เดี๋ยวต้องลุ้นว่า จะมีใบแดงใบเหลืองหรือเปล่า ซึ่งจังหวะนี้เนี่ยคนทำฟาวก็โดนใบเหลืองไป ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาประกบติดเลยนะครับไม่ให้ไทยเราขึ้นเกมได้ง่ายๆ ดันสูงนะครับประกบจากแดนกลางนะครับแล้วก็เนี่ยวิ่งเบียดวิ่งชนครับโอ้โหคือตุกติกนะครับจนไทยเราเนี่ยต้องเล่นเกมวางบอลยาวแล้วก็ฉวยโอกาสฉกชิงจากความผิดพลาดพอได้ข่าวว่า VAR เสียเนี่ยนะครับฟิลิปปินส์เขาเริ่มเล่นแบบว่าตุกติกเล่นแบบว่ากระแทกแรงเล่นแบบเข้าสุดเข้าหนักมีลูกแถมลูกต่อตลอดนะครับก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนจงใจหรือเปล่านะครับ VAR เนี่ยบอกว่าสัญญาณกลับมาใช้ได้นะครับแต่ว่าอาจจะต้องรอในช่วงพักครึ่งเนื่องจากตามกติกาคือไม่สามารถเอามาใช้ได้ระหว่างครึ่งนะครับนี่ก็ยังโชคดีนะที่มันเกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกถ้าเกิดในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนั่นแปลว่านะครับตลอดครึ่งหลังคือใช้ไม่ได้เลยนาทีที่ 45 ครับก่อนหมดเวลาก่อนทดเวลาเนี่ยสุพนัทครับโต้กลับขึ้นมาจากการจ่ายบอลให้ของสุประโชคสารชาติครับมีแพทริกวิ่งแลบขึ้นมาครับแล้วก็แพทริกชิปนะครับเปิดให้ตัวสอดเลยสุภโชคไปครับแล้วก็มีสุพนันครับแหมหลายสุเหลือเกินยิงเข้าแบบโอ้ไร้ข้อกังขาเหมือนกันนะจังหวะนี้นะครับไม่มีล้ำหน้าอยู่แล้วครับไม่ต้องเช็คนะครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับ VAR ใช้ไม่ได้ก็เป็นประตูเลยครับไม่มีการฟาวไม่มีการชนเบียดกระแทกจังหวะนี้คลีนครับก็ไทยได้ประตูที่ต้องการครับประตูตีเสมอนะครับจากที่ฟิลิปปินส์เขากดดันเราเยอะมากหนักมากครับซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็เร่งเกมนะครับเล่นไปตามจังหวะเกมของเขาเลยตามที่ถนัดพยายามกระตุ้นนะครับให้แฟนๆส่งเสียงเชียร์ส่วนไทยเนี่ยก็ต้องเล่นรับรอโต้นะครับเราเองก็รู้ดีว่ามันอยู่ในเกมที่เขากำหนดอะเราไม่ได้คุมเกมได้ทั้งหมดนะครับเราก็เข้าใจได้เพราะว่ามันเป็นหญ้าเทียมนะครับมันไม่ใช่สนามหญ้าจริงแล้วก็ไม่ได้เตะในบ้านด้วย กองเชียร์เราก็น้อยกว่าพอโดนนำไป 1-0 เนี่ยผมก็เชื่อว่านะครับมันก็ไม่ได้ทำให้ไทยเราตื่นตระหนกหรือว่าตกใจอะไรไทยเราก็ยังคงนิ่งนะครับเพราะว่ามีประสบการณ์มาแล้วนะครับโดนนำ 2-0 กับสิงคโปร์เนี่ยเราก็พิสูจน์มาแล้วว่าเราสามารถกลับมาได้ฉะนั้นพอโดนนำแค่ลูกเดียวเนี่ยเราเองก็รู้สึกว่าเฉยๆนะครับไทยก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับในจังหวะโต้กลับจากที่เขาเนี่ยได้ลูกเตะมุมแล้วเราก็โต้กลับมาเนี่ยแหละครับคือจุดเด่นของทีมชาติไทยนะครับโดยเฉพาะแบ็คขวานะครับอย่างสุพนันเนี่ยคนนี้เนี่ยชอบเติมเกมรุกมากๆครับไอ้ลูกจังหวะแบบนี้เนี่ยเขาชอบสอดมาแล้วก็ยิงได้นะครับสอดมาแล้วก็เติมเกมแล้วก็ทำให้ไทยเนี่ยเรามีตัวเลือกมากขึ้นในกรอบเขตโทษของคู่ต่อสู้ซึ่งจะต่างจากมิเกลสันนะครับมิเกลสันเนี่ยจะเป็นประเภทที่ครองบอลนะครับวิ่งสุดลงสุดก็จริงแต่มิเกลสันไม่ค่อยชอบเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับแต่สุพนันเนี่ยอันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยเราจะเห็นได้ในหลายๆนัดที่สุพนันเนี่ยมักจะสอดเข้ามาแบบนี้แหละคือกานาโชไทยแลนด์หน้าตาน้องมันคล้ายๆกานาโชนะเขาได้ฉายาไปแบบนั้นนะครับอิชิก็ดีใจเลยครับจากลูกประตูตีเสมอก็อึดอัดพอสมควรครับรูปเกมนะครับไทยเราก็ต้องเล่นด้วยความอดทนนะครับถึงจะโดนบุกโดนโต้มาเนี่ยเราเองก็ต้องเล่นเกมรับพยายามเคลียร์พยายามสกัดพอเริ่มจับจังหวะได้หลังๆก็เริ่มดีขึ้นนะครับมีโอกาสบุกหลายๆ ครั้งอยู่เหมือนกันครึ่งหลังเนี่ยไทยเราก็ส่ง ทางด้านของมิเกลสันลงมาแทนทิตาธรนะครับเนื่องจากทิตาธรในครึ่งแรกเนี่ยโอ้โหเล่นต้องบอกว่าไม่ได้เติมเกมบุกเลยครับคือเกมในครึ่งหลังเนี่ยเราก็ครองเกมได้ดีขึ้นนะครับจับจังหวะได้ดีขึ้นฟิลิปปินส์เองเนี่ยกลายเป็นว่าต้องไล่หาบอลนะครับซึ่งไทยเนี่ยก็ครองบอลได้ดีขึ้นเยอะมากครับจับจังหวะได้นะครับเริ่มรู้ว่าจะต้องเล่นยังไงยืนยังไง มีโอกาสโจมตีบุกขึ้นไปหลายต่อหลายครั้งวรชิตก็มีโอกาสได้ยิงซัดจ่อๆแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเราเปลี่ยนสุพนัทออกเปลี่ยนสุภโชคออกเปลี่ยนพาทริกออกอาจจะเป็นเรื่องของเรี่ยวแรงพละกำลังนะครับสภาพอากาศที่มันไม่คุ้นชินด้วยก็มีการเปลี่ยน rotation นักเตะด้วยซึ่งก็ทำให้เกมเราก็ไม่สะดุดนะเพราะว่าคุณภาพนักเตะที่ลงไปนะครับเมื่อเทียบกับนักเตะของฟิลิปปินส์เราเองก็ยังดูเหนือกว่าอยู่ดีนะครับที่เหลือมันเป็นเรื่องของการจับจังหวะเกมแล้วในครึ่งหลังเนี่ย VAR ก็ใช้ไม่ได้อีกแล้วครับมีการแจ้งเข้ามาว่า VAR พังอีกเหมือนเคยทางด้านมิเกลสันลงมานะครับก็มีความวูบวาบเพิ่มมากขึ้นนะครับปิดเกมรุกของฟิลิปปินส์ได้ดีได้เยอะพอสมควรทำให้แบ็คของฟิลิปปินส์เขาไม่กล้าเติมนะครับเพราะว่ามิเกลสันเนี่ยมีความเร็วแล้วก็สามารถครองบอลครองเกมได้ดีกลายเป็นว่าไทยเนี่ยอิชิอิชัดเจนเลยว่าต้องการประตูขึ้นนำนะครับแล้วก็ต้องการรูปเกมที่มันดีขึ้นนะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องชื่นชมการแก้เกมของอิชิอินะครับเห็นหลายเกมแล้วว่าอิชิอิเนี่ยมักจะแก้เกมได้ถูกต้องแล้วก็ตรงจุดแล้วก็รูปเกมที่แก้ไปเนี่ยจะดีขึ้นในช่วงครึ่งหลังเสมอๆเลยทุกครั้งที่เจอทีมในอาเซียนนะครับคนที่ต้องชื่นชมเป็นพิเศษวันนี้ก็ต้องเป็นวีระเทพป้อมพันธ์เนี่ยแหละครับโอ้คุมเกมได้ดีคุมจังหวะได้ดีมากๆไทยเราเนี่ยก็เจาะเขาไม่ได้เหมือนกันนะครับพยายามยิงไกลจากเสาสองจากพีระดลจากโจนาธานเองก็พยายามจะยิงไกลเพื่อลุ้นหวังผลเพิ่มมากขึ้นพอเราเจาะไม่เข้านะครับฟิลิปปินส์เองก็มีโอกาสโต้กลับฉะนั้นเราจึงเลือกที่จะยิงไกลมากขึ้นนะครับโจนาธานได้วางซัดไม่ตรงกรอบนะครับครึ่งหลังเนี่ยฟิลิปปินส์ทำอะไรไทยแทบจะไม่ได้เลยครับไทยเรามีโอกาสได้โต้กลับนะครับจากพวกธีรศักดิ์กลายเป็นฟิลิปปินส์เนี่ยต้องเคลียร์ทิ้งเคลียร์ทิ้งเพื่อดันเกมเพื่อตั้งเกมใหม่ซะมากกว่านะครับพีระดลก็มีโอกาสได้ซัดด้วยซ้ายอีกครั้งครับแต่ว่าบอลมันหลุดไปนิดเดียวเนี่ยครับการเจาะไม่เข้าก็ต้องหวังผลจากลูกยิงไกลแบบนี้บ่อยๆ ซึ่งก็เกือบจะได้ด้วยนะว่ามันเฉียดเสาไปนิดเดียวเองครับอิชิบอกว่า touch ball นะครับ <laughs> สุดท้ายเนี่ยก็ไม่ได้ครับโอ้เสียดายมากลูกแบบนี้ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาเปลี่ยนตัวเลยครับ เพราะว่าเกมเขาเป็นรองนะครับ5นาทีสุดท้ายเพราะว่าเขาเองเนี่ยก็ต้องการชัยชนะหมัดน็อกนะครับช่วงท้ายเนี่ยดราม่าเลยครับการเปลี่ยนตัวของฟิลิปปินส์ก็ได้ผลนะครับคือเปลี่ยนมาปุ๊บเขาเล่นดันแล้วดันขึ้นสูงแล้วไม่มี VAR ด้วยครับเช็คไม่ได้ครับเรียกว่าสนามแตกเลยฟิลิปปินส์ขึ้นนำทีมชาติไทย2-1พอไม่มี VAR นะครับเราก็ได้แต่ดูภาพช้า ซึ่งดูภาพช้าก็ไม่ล้ำด้วยนะครับแล้วโหม่งย้อนกลับมาก็เนี่ยครับจ่อๆแบบนี้ไม่เหลือครับลูกนี้ต้องให้เลยครับลูกนี้ต้องยอมให้เลยครับเพราะว่า เป็นสูตรของเขาจริงๆนะ ที่เราเองก็อาจจะไม่ทันคาดคิดไม่ทันระวังตัวลูกแบบนี้เนี่ยกองหลังเนี่ยดันมาแล้วโหม่งเลยครับช่วงท้ายไทยเนี่ยก็บุกกดดันอย่างหนักเลยครับแล้วก็โยนเข้าไป ฟิลิปปินส์เองก็เคลียร์ออกมาได้ครับแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้ครับไทยเองเนี่ยบุกกดดันแต่ว่าได้แค่กดดันครับกลายเป็นว่าฟิลิปปินส์เนี่ยจบเกมก็ชนะทีมชาติไทยไป2-1แบบหน้าแบบใช้คำว่าพลิกล็อกได้เลยครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยกลายเป็นทีมวางตัวเต็งอันดับ1มาตลอดแต่ตอนนี้กลายเป็นความเสียเปรียบนะครับซึ่งฟิลิปปินส์เขาก็ทำได้นะในบ้านตัวเองนะครับซึ่งนัดหน้าเนี่ยก็ต้องมารอดูนะว่าไทยเนี่ยจะสามารถ เอาชนะฟิลิปปินส์ได้หรือเปล่านะครับคือจะวัดที่ประตูได้เสียอย่างเดียวเลยนะครับถ้าเกิดไทยชนะได้ 2-0 น่ะก็แน่นอนไทยเข้ารอบแต่ถึงยังไงเนี่ยไทยก็ยังมีโอกาสนะครับถ้าเกิดชนะในบ้านได้แค่ลูกหนึ่งนะครับเราเองก็จะมีประตูคือไทยเราเนี่ยรอเจอที่ราชมังแน่นอนอยู่แล้วแหละครับพอไปแพ้นัดแรกแบบนี้ผมบอกเลยว่าราชมังสนามแตกแน่นะครับคนไทยเนี่ยจะไปให้กำลังใจนะครับเพิ่มมากขึ้นแน่นอนแหละครับคุณผู้ชมมีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้นะครับ ก็เป็นดราม่าท้ายเกมไปซะอย่างนั้นเลย